มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะจัดงานแถลงข่าวในการเป็นเจ้าภาพนะคะการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการดำเนินกิจกรรมบนระบบเครือข่ายสารสนเทศเพื่อการพัฒนาการศึกษาหรือ WUNCA ครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะโดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้ ณ มศว ประสานมิตรกรุงเทพ โดยได้รับเกียรติจาก ดร.พันธุ์เพิ่มศักดิ์ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ดร.ประมานะคะผู้อำนวยการสำนักงานบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาการศึกษา รองศาสตราจารย์ ดร.ชลวิทย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยวัฒน์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายแผนเข้าร่วมงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ณ อาคารศาสตราจารย์ ดร.สาโรจน์ บัวศรีนะคะ มศว ประสานมิตรกรุงเทพ
งาน WUNCA ครั้งที่ สี่สิบห้า นี้ครับก็จะเป็นงานสำคัญนะครับที่ทางกระทรวงอวนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับจัดขึ้นโดยจะจัดขึ้นในวันที่ สาม กันยายนที่จะถึงนี้นะครับโดยงานครั้งนี้นะครับก็จะเป็นงานที่เน้นในเรื่องของ เอ ไอ นะครับเน้นในเรื่องของคอมพิวเตอร์ว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยทางหน่วยงานทางด้านของอววนนะครับก็คือมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็หน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆของไทยเนี่ยเราจะมีความร่วมมือกันเพื่อที่จะยกระดับการพัฒนาในทางด้านของคอมพิวเตอร์หรือว่า เอ ไอ อย่างไรบ้างนะครับ นอกจากนี้นะครับงานก็ยังได้มีการเชิญชวนวิทยากร ที่มีชื่อเสียงนะครับจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามานะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ งานครั้งนี้นะครับนอกจากที่จะได้ในเรื่องของความรู้ทางด้านของคอมพิวเตอร์ที่เน้นเป็นทางด้าน เอ ไอ แล้วเนี่ยก็ยังจะเป็นการสร้างเครือข่ายที่สำคัญนะครับ จะทำให้มหาวิทยาลัยของไทยเข้มแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับทาง UniNet เนี่ยก็ได้มีการจัดงาน WUNCA นะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยก็จัดประมาณ สอง ครั้งนะครับในทุกๆปี เพื่อการที่เราจะเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วก็มาให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณาจารย์นักศึกษานะครับในประเทศเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็สามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ได้ ซึ่งในปีนี้เนี่ยธีมงานของเราก็คือเป็นเรื่องของ เอ ไอ ซึ่ง เอ ไอ ก็คือเป็นเรื่องที่ใหม่และเข้ามาในประเทศไทยนะฮะแล้วก็กำลังจะไปต่อที่เรากำลังทำเรื่องของ เอ ไอ for Thai นะครับ ดังนั้นอยากเชิญชวนให้นิสิตนักศึกษาหรือบุคคลที่มีความสนใจเข้ามาร่วมรับรับชมแล้วก็มาเวิร์กช็อปแล้วมาร่วมดูงานด้วยครับ ขอบคุณครับ
งาน WUNCA เนี่ยเป็นงานของกระทรวงอุดมศึกษา ซึ่งทาง UniNet ก็ได้มอบให้มศวในปีนี้เป็น part หนึ่งในการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็เราก็ตั้งใจจัดงานให้ดีที่สุดนะ สมกับที่ทางอวได้ให้เกียรติทางมศวนั้นมีทั้งวิชาการมีทั้งการออกร้านของ Big Firm Company ระดับโลกนะครับ ก็อย่างที่ทั้งสองท่านบอกนะครับว่ามาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆด้าน เอ ไอ ด้านเทคโนโลยี แล้วก็ด้านการเรียนการสอนในเชิงเทคโนโลยีต่อไปนะครับคิดว่างานนี้เป็นงานที่ทุกท่านเชิญชวนเข้ามาร่วมรับฟังแล้วก็ร่วมชมด้วยครับยินดีครับ
ก็จะมี keynote speaker นะครับเอ่อยกตัวอย่างเช่นเอ่อผู้อำนวยการสถาบัน Big Data หรือว่าข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยี ที่เราเชิญมาแล้วก็มี professor จากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เป็นการอัปเดตเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ทั้งหมดนะครับ ก็เชิญชวนครับผมอย่างน้อยๆก็คือเป็นการอัปเดตนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิด นิสิตนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับสนใจแล้วก็ ลงทะเบียนเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้เทคโนโลยีแล้วก็การใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน เฉพาะของแต่ละบุคคลได้เป็นอย่างดีครับผม
งานครั้งนี้นะครับก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับระดับประเทศนะครับ แล้วก็มีความร่วมมือกับหน่วยงานต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทางคณาจารย์นะครับ ทางนิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับ เข้ามานะครับเพื่อที่จะมา มาแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอามาปรับตัวใช้ในเรื่องของการเรียนการสอน แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมงานในวันที่ สาม กันยายนนี้ครับ